ไปครับมาดูประเด็นของ ซูซูกิกันบ้างครับ ซูซูกิในปีนี้ ถึงแม้ว่า จะยังไป ไม่ถึงการเป็นผู้ชนะ แต่สิ่งสำคัญเลยคือ พวกเขากลับเป็นทีมที่ คงเส้นคงวาที่สุด นะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ ไม่สวิงขึ้นลงเหมือนทีมอื่นๆและนี่คือ โพเดียมครั้งล่าสุดของอเล็กซ์รินนะครับ ที่ทำได้ในออสตินอเล็กซ์รินผลอเล็กซ์รินผลงานดีมากนะครับแล้วก็ทำให้เห็นว่ารถแข่งซูซูกิ ไม่ได้เป็นรองรถแข่งจากค่ายอื่นเลย โดยเฉพาะในปีนี้ที่ มีความเร็วในเรื่องของทางตรง ขึ้นมาเป็น หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะมาสู้กับการแข่งขัน นะครับที่ท้ายสุดกลับกลายเป็นว่ายามาฮ่าเป็นรถแข่งที่มีความเร็วต่ำที่สุด อีกครั้ง ซูซูกิแสดงให้เห็นว่า พวกเขาเองเนี่ย เรื่องความเร็วทางตรงนะ สามารถไล่แซงทั้ง Honda ไล่แซง Aprilia ไล่แซง Ducati ได้ บางคันได้แล้วนะครับในทางตรงนะ นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญของซูซูกิ และ สิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองคือ ในอดีตนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ซูซูกิเป็นรถที่ สามารถ สร้าง balance แล้วก็เรียก race pace ในช่วงปลายได้ดี พวกเขาเป็นทีมที่ มี balance รถแข่งดีมาก นะครับ แต่ว่าปีนี้จากการปรับเปลี่ยน character ของรถ เปลี่ยนเอ่อ เครื่องยนต์ ให้มีพละกำลังสูงขึ้นแรงม้าสูงขึ้นมากเนี่ยราคาที่มันจะต้องเสียไปก็คือ การสูญเสียความเร็วในโค้ง ซึ่งแน่นอนว่าเราเห็นหลายๆครั้งที่ นับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมานะครับทั้งการ qualify ทั้งก่อนแข่งขันจริงเนี่ยซูซูกิมีการทำงานหลายอย่างมาก ทำงานจนกระทั่งก่อนเข้าสู่การแข่งขันจริงแค่เพียงสิบหรือสิบห้าวินาทีเอ่อสิบห้านาทีก่อนเข้าสู่การแข่งขันเนี่ยพวกเขาทำงานกับยางเยอะมากมีการเปลี่ยนยางเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกคือผมพยายามดูในช่วงถ่ายทอดสดนะรถแข่งของโจอันเมียเนี่ย ก่อนเข้าสู่การแข่งขันจริงยังมีการตัดสินใจเลือก tire choice กัน จนถึงวินาทีสุดท้ายเลย นั่นก็เป็นเป็นหนึ่งในแนวทางที่เปลี่ยนไปนะครับ การได้ตัวของ ลิวิโอ ซูโปซึ่งเป็นทีมบอสคนใหม่ มันก็เห็นแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นของพวกเขาครับ ในปีนี้นะครับ มาดูคะแนนสะสมกันก่อน ที่บอกว่าทำไม ซูซูกิถึงน่ากลัว แล้วพวกเขาอาจจะกลายเป็นกลายเป็นเต็งแชมป์โลก พอเข้าสู่โซนยุโรป นี่เลยครับ อเล็กซ์วินอยู่อันดับที่สองบน Championship Point มีคะแนนตามหลังบัสเตนินี่อยู่แค่ห้าแต้มเท่านั้นเอง คือให้มองอย่างนี้นะครับ ทีมโรงงานกับทีมรอง รถแข่งที่มันพัฒนาได้อีกกับรถแข่งที่มันถึงจุด maximum แล้ว หากวันหนึ่งรถแข่งของเอเนียบัสเตนินี่ จี พี ยี่สิบเอ็ด มันไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ มันไปถึงขีดจำกัดแล้วเนี่ย รถของอเล็กซ์ริน รถแข่งโจนเมีย หรือทีมอื่นๆ เริ่มเจอจุดที่มันไปต่อได้ ปรับปรุงให้เร็วขึ้นได้ พวกเขาจะค่อยๆไล่แซงขึ้นมา แล้วโอกาสที่ทั้งอเล็กซ์รินแล้วก็โจอันเมียจะไต่ขึ้นมาตรงนี้ก็มีสูงมาก ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสองและอันดับสี่บนตารางแชมเปี้ยนชิพ หลังจากที่ผ่านไปสี่สนามนะครับ แล้วดูคะแนนสะสมประเภททีม ทีม Suzuki Ecstar ครับ หนึ่งร้อยสอง คะแนน แล้วถ้ามาดูเรื่องความต่อเนื่องนะครับ กลับกลายเป็นว่าอันดับสองเนี่ยกลายเป็น Red Bull เค ที เอ็ม Factory Racing หรือว่าทีมโรงงานของ เค ที เอ็ม ที่อยู่อันดับสอง แต่ว่าคะแนนก็ตามหลังถึง สามสิบสอง แต้ม เนี่ยทุกท่านดูตารางตรงนี้ Aprilia อันดับสาม แต่ถ้าเราไปดูทีมโรงงานที่คิดว่าจะต้องมาต่อกรกับ ซูซูกิในปีนี้เนี่ย ก็คงต้องไปดูที่อันดับ หก เจ็ด แปด ตรงนั้นเลยนะ Monster Energy Yamaha Ducati Lenovo Team กับ Repsol Honda แต่ตอนนี้คะแนนของทีมเหล่านั้นนะครับ Yamaha ตามอยู่ สี่สิบสี่ แต้ม Ducati ตาม สี่สิบแปด แต้ม Honda ตาม ห้าสิบแปด แต้ม เกินครึ่งหนึ่งไปอีก นั่นคือสิ่งที่กำลังบ่งบอกว่า ซูซูกิอาจจะกำลังอยู่ในฤดูกาลที่พวกเขามีแชมป์โลก มีลุ้นแชมป์โลกนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า สอง นักแข่งอย่างอเล็กซ์รินกับโจอันเมียจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน เรามาดูข้อมูลด้านผลงานนะครับของเอ่อซูซูกิกันหน่อยหนึ่ง ก็คงต้องไล่กันตั้งแต่ตัวนักบิดนะครับ ในรายของอเล็กซ์รินครับอเล็กซ์รินกับรถแข่งของซูซูกิในปีนี้ ดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางได้เร็วกว่าโจอันเมีย แต่ว่าคะแนนของเขากับโจอันเมียก็ห่างกันแค่สิบแต้มนะครับแต่ถ้าดูจากดูจากขีดความสามารถดูจาก race pace ในการต่อสู้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าอเล็กซ์รินจะทำได้ดีกว่า รินในปีนี้ครับอออกสตาร์ทไปสี่สนามคว้าอันดับที่สองแล้วก็อันดับสามมาได้อย่างละหนึ่งครั้งขึ้นโพเดียมไปแล้วสองครั้งนะครับมีห้าสิบหกแต้มผลงานของอเล็กซ์รินเนี่ยสนามแรกที่กาตาร์จบอันดับเจ็ดที่อินโดนีเซียจบอันดับห้าที่อาร์เจนตินาจบอันดับสามโพเดียมแรกนะครับและล่าสุดจบอันดับสองยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าถ้าไม่เอ่อถ้าเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับคนที่เป็นจ่าฝูงบนแชมเปี้ยนชิพในตอนนี้อย่างเอเนียบาสเซนินีคนที่น่าจะทำผลงานได้คงเส้นคงวาที่สุดโดยเฉลี่ยนะครับก็คืออเล็กซ์รินนี่แหละอันดับเจ็ดอันดับห้าอันดับสามแล้วก็อันดับสองขณะที่ผลงานในการหาเวลาในรอบ qualify ของซูซูกิในตอนนี้ครับก็ยังคงไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่ดีกว่าปีที่แล้วอย่างชัดเจนนะครับสนามแรกอเล็กซ์รินได้ออกออกสตาร์ทจาก grid ที่สิบสนามสอง grid ที่แปดสนามสาม grid ที่เจ็ดสนามสี่ grid ที่เจ็ดเขาก็แสดงให้เห็นถึงการ recovery อันดับหรือว่ากอบกู้อันดับได้ขึ้นมาในทุกๆสนามนะครับทีนี้ไปดู teammate กันบ้างครับ teammate ของเขาครับโจอันเมียโจอันเมียในปีนี้ครับยังขึ้นโพเดียมไม่ได้นะครับผ่านสี่สนามมีสี่สิบหกแต้มรั้งอันดับที่สี่บนตารางแชมเปี้ยนชิพสนามแรกจบอันดับหกที่กาตาร์สนามสองอันดับหกสนามสามอันดับสี่นะครับแล้วก็สนามที่สี่อันดับที่สี่จบอันดับหก สองสนามอันดับสี่อีกสองสนาม ผลงานในการ qualify ของโจอันเมียนะครับ สนามแรกได้ออกสตาร์ท grid ที่ แปด สนาม สอง แย่หน่อย ตกไปอยู่ grid ที่ สิบแปด เลยนะครับ แต่ว่า grid ที่ สิบแปด ของเขาก็เปลี่ยน เปลี่ยนจากอันดับ สิบแปด ตรงนี้ ไล่ขึ้นมาจบการแข่งขันอันดับ หก สนามที่ สาม และ สี่ จบการแข่งขันอันดับ แปด ทั้งคู่ อ่า ได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ แปด ทั้งคู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราได้เห็นจากซูซูกิในตอนนี้คือ พวกเขายังคงสามารถ recovery อันดับได้ดี โจอันเมียนะครับก็บอกว่า สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันบ่งบอกได้ชัดเจนว่ามันย้อนกลับไป คล้ายคลึงกับ เมื่อปี สองพัน ยี่สิบ ในปีที่พวกเขาเป็นแชมป์โลกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดู การให้สัมภาษณ์ของอเล็กซ์ริน โจอันเมียกันหน่อยหนึ่งครับ เมียก็มองว่าในปีนี้เนี่ย พวกเขาเอง ออกสตาร์ทฤดูกาลได้ อาจจะไม่ได้หวือหวามากนักนะ แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งสำคัญเลยคือ ทีมอื่นๆ ก็ยังไม่มีความคงเส้นคงวา กลับกลายเป็นซูซูกิเนี่ยครับที่ คงที่มากกว่านะครับ ตอนนี้เขาก็มองแค่ คู่แข่งที่เป็นนักบิดจากทีมโรงงานนะครับ แต่เขาเองก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปมองข้ามเอเนียบาสเตนินี ที่ชนะการแข่งขันมาแล้วถึงสองครั้ง เมียบอกว่า ตัวเขาเองเขาก็เขาคิดว่าการแข่งขันในยุโรปเนี่ยมันน่าจะบ่งบอก ได้หลายๆอย่างนะครับว่าใครที่จะทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนมันจะมาที่จุดไหน ระหว่างฤดูการแข่งขัน นี่คืออเล็กซ์รินครับ รินเนี่ย ขึ้นโพเดียมไปแล้วสองครั้ง แต่ว่า เมียเองยังไม่สามารถที่จะ ได้ลุ้นโพเดียมในปีนี้เลยครับ จนเมียบอกว่า ผมคิดว่าในยุโรปเรา น่าจะเริ่มหาจุดที่ลงตัวได้ นะครับ จุดที่ลงตัวแล้วก็ ไปหาส่วนที่ขาดหายไปได้ในตอนนี้ เขาบอกว่า เอ่อที่อาร์เจนตินาเนี่ย เราแข่งขันกันได้ดี ที่มาเนริกาก็เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้โจนเมียบอกว่าในกาตาร์ พวกเขาเห็น ถึงความผิดพลาดของตัวเขาเองนะครับ แต่ความจริงคือ จากกาตาร์มาจนถึง ปัจจุบันนะครับสี่สนามแรกเนี่ยหลังจากที่กาตาร์นั้นผลงานไม่ค่อยดี พอเข้าสู่การแข่งขันสนามล่าสุด จบลงไปแล้วที่ออสตินเขาก็บอกว่าเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว เริ่มเห็นการแข่งขัน ที่มันมีทิศทางที่ดี คล้ายๆปี สองพันยี่สิบ ที่ค่อยๆพัฒนา ศักยภาพจากน้อยไปหามาก และพยายามทำให้ศักยภาพรถแข่งมอเตอร์ไซค์ของพวกเขาเองเนี่ยขึ้นไปสู่จุดสูงสุด เช่นเดียวกับในปีนั้นนะครับ เมียบอกว่า ถ้างั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือ ก็ต้องทำงานไปในทิศทางนี้นะครับ มันหมายความว่าไงมันหมายความว่าโจอันเมียกับซูซูกิ มองว่าพวกเขาเอง ทำงานอยู่บนทิศทางที่ถูกที่ควรนะครับ แล้วก็อยู่ในทิศทางที่ถูกต้องในการที่จะพัฒนารถแข่ง ไปสู่จุดที่สมบูรณ์นะครับเขาบอกว่าในปีนี้ ถ้าเกิดซูซูกินะครับโฟกัสแล้วก็สามารถ คลิกในจุดที่มันมีปัญหาได้ ในสนามต่อๆไปกับรถแข่งคันนี้นะครับ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เขาเชื่อว่าเขาก็จะสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้ชนะแล้วก็มีลุ้นแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง เขามองว่าช่วงปลายฤดูกาลนะครับช่วงประมาณ ห้าถึงหก สนามเนี่ย มันจะเป็นช่วง ที่พวกเขาได้ขึ้นมาต่อสู้เพื่อตำแหน่งที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ครับโจอันเมเองก็ได้บอกถึง การแข่งขันที่ Portimao นะครับเขาบอกว่า แต่สนามนี้เนี่ยมันเป็นสนามที่แตกต่างไปจากสนามอื่นๆ มันเป็นสนามที่ตัวเขาไม่ค่อยชอบนักนะที่ Portimao เนี่ย แล้วก็เป็น track ที่ไม่ค่อยสนุกกับการขี่ก็จะทำให้มีความผิดพลาดอยู่ พอสมควร ดังนั้นก็ก็ต้องมาติดตามดูนะครับ ว่าปีนี้เนี่ยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน เอ่อนอกจากนอกจากนั้นครับที่ออสติน โจอันเมียเองเขาก็บอกว่า ใน ในการแข่งขันที่ออสตินเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นสนามที่ ผิดพลาดบ่อยครั้งแต่การจบการแข่งขันในอันดับสี่ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ก็ต้องมาติดตามดูนะครับว่าในฤดูกาลนี้ พอก้าวเข้าสู่การแข่งขันที่ยุโรป โจอันเมียเองเนี่ยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับ ปีที่แล้วที่โปรตุเกส โจอันเมียนะครับ จบการแข่งขันที่นี่บนโพเดียมนะ ขึ้นโพเดียมในอันดับที่สาม แล้วก็ คว้าอันดับสองที่นี่ด้วยในปีที่แล้วนะครับ ถึงแม้เขาบอกว่ามันจะมีจุดผิดพลาดอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่นั่นหมายความว่า มันเป็นสนามที่เขาเองทำได้ดีกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำนะถึงแม้ว่าจะบอกว่ามักจะมีข้อผิดพลาดอยู่พอสมควร จุดนี้แหละครับเราจะมาดูกันว่าซูซูกินั้นจะมีทิศทางอย่างไรต่อไป ส่วนตัวผมมองว่า ในปีนี้เนี่ย อย่างที่เราได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้คือในการแข่งขันที่ยุโรปนี่แหละ มัน มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญเลยคือ อืม มันจะหาจุดไหนนี่แหละครับ ที่ มีจุดลงตัวที่เดินหน้าได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับซูซูกินะครับ ปีนี้มองข้ามใครไม่ได้เลยนะครับ เอ่อ ยามาฮ่า ฮอนด้า ดูคาติ ซูซูกิ เค ที เอ็ม หรือแม้กระทั่ง อาพิ อาพิเลียนะครับ กลับกลายเป็นว่าในตอนนี้ผมมองว่าทีมที่น่าจะมีลุ้นน้อยที่สุด น่าจะกลายเป็น เค ที เอ็ม นะ อืม อ่ะ มา ดูคอมเมนต์เพื่อนๆหน่อยครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.